น้องมื้อนี้สิพาไปเบิ่งน้องยูริเพิ่นแต่งโตวหล่อคือหยังนี่มามามาเบิ่งเพิ่นสิไปไส
เพิ่นสิไปไสล่ะ
เพิ่นบ่แม่นเพิ่นสิไปไลฟ์สดนำมันเจ้าของแบรนด์ดานิกติมาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ย
หล่อหล่อ
ไสล่ะ
ป๊าด
ปา
คือหล่อแท้
คือหล่อแท้บักหลา
หล่ออีหลีพี่น้องเบิ่งร้อยเอ็ดก็มีแต่คนหน้าตาดีๆจังซี่ล่ะ
โอ้เอาวันนี้น้องยูริจะไปไหนนี่
ไปไลฟ์สดดานิกครับ
โอ้ไปไลฟ์สดกับพี่เฟรมแบรนด์ดานิกนะคะ พี่น้องฝากติดตามน้องในเด้อนะคะ
แม่แม่ FC อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ
ใช่ฝากเอ็นดูฝากติดตามน้องยูริด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้น้องมีไลฟ์สดนะคะ กับแบรนด์ดานิกก็แต่งตัวรอผุดเพิ่นใส่หอดเสื้อดานิกเด้อ
โอ้ยเพื่อน
เฮาคือสิบ่มีวาสนาได้ใส่
โอ้ย feel เกาหลีเกาเอยผู้เด้อนี่พี่น้องผู้เด้อรอบักคังโอ้ยแห้งยิ้มแห้งรอโอ้
โอ้โอ้คือสิรอคักรอแน่แท้เกอาม
รออีหลี รอมากๆเลย รอที่สุดที่สุดของ
ที่สุด มันที่สุดที่สุด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นั่งแต่งหน้าแน่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หล่อมาก
ใช่
แม่แม่อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจน้องยูริด้วยนะครั
บ๊ายบาย
ไล่ไล่น้องไล่สดผู้เดียวน้องสีบอได้ปะ
แม่นค่ะเบิงเด้อ
ถ้าเบิ่งเด้อ
จะมีคนที่สองนางเลย
เออก็อาจจะมีบาง
โอ้ผู้เดียวผู้เดียว
เออ
ถ้าไปเบิ่งเด้อว่า
น้องสิบอกเก่งขึ้นบ่พี่น้องเขาไปเบิงเด้ออยู่ในไหลเด้อ
พี่น้องสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะครับ